พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในทักขิณากถา แห่งการบำเพ็ญ ทักษิณานุปทานกิจ เพื่อฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเป็นกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติแห่งพุทธบริษัททั้งหลาย โดยมีบุตรธิดาหลานและญาติสนิทมิตรสหายของผู้วายชนเป็นประธาน เพื่ออุทิศบุญกุศลส่วนสัมมาปฏิบัติ อันเกิดจากการให้ทานรักษาศีล สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ให้แก่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของคุณพ่อปฐม วีสกุล ซึ่งอยู่ในฐานะเป็นบิดาของท่านเจ้าภาพ ได้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกแล้ว ตามขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามในทางพระพุทธศาสนา การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ย่อมมีความหมายใหญ่ๆสองประการ ทักษิณา หมายเอาวัตถุทานอันได้แก่ปัจจัยสี่คือข้าวน้ำโภชนาหารเครื่องบริโภคที่อยู่ที่อาศัยและยารักษาโรคเป็นต้น ได้ชื่อว่าทักษิณา อีกอย่างหนึ่งทักษิณาหมายเอาอาการที่เรากระทำความดี ด้วยความเคารพนบน้อม ด้วยความไม่ประมาทในบุญกุศล ทานศีลสมาธิและปัญญา เรียกว่าบำเพ็ญกุศลด้วยความเคารพ ให้ด้วยเบื้องขวา ให้ด้วยความเคารพนบน้อม เพราะฉะนั้นคำว่าทักษิณา จึงหมายเอาอาการที่แสดงออกซึ่ง ความลบใน ซึ่งความเคารพในทานศีลภาวนา การสดับตับฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้นอีกส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะในวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพ ก็อาศัยหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาดังกล่าว พุทธคำสอนดังกล่าว มาเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ให้หัวระลึกนึกถึงคุณงามความดี ของคุณพ่อ นี่ ซึ่งขอรับในทานศีลภาวนาการสดับตับฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้นอีกส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะในวันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็อาศัยหลักธรรมคำสอนในทางพระศาสนาดังกล่าวมาเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ให้หวนระลึกนึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และด้วยเหตุที่ ได้เกิดมาในโลกนี้กล่าวได้ว่า เกิดมาด้วยบุญกุศลส่วนชอบส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านมาเกิด ได้ยินว่า หากบุคคลเกิดมาแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละภพ ไม่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีอะไรไว้เลย ทานไม่เคยให้ ศีลไม่เคยรักษา พระธรรมเทศนาไม่เคยสดับตรับฟัง ไม่เคยสดับตรับฟัง นะ ส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านมาเกิด ได้ยินว่า หากบุคคลเกิดมาแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละภพ ไม่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีอะไรไว้เลย ทานไม่เคยให้ ศีลไม่เคยรักษา พระธรรมเทศนาไม่เคยสดับตับฟัง ความดีอย่างอื่นก็ไม่เคยบำเพ็ญ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตบ้าง ไปเป็นอสุรกาย ไปตกนรกหมกไหม ไม่สามารถที่จะนำตนนำวิญญาณมาบังเกิดในมนุษยโลก เทวโลกหรือพรหมโลก อันเป็นสุคติภพได้ตามปรารถนา บุคคลที่สามารถนำตนมาบังเกิดในภพมนุษย์เทวโลกและในพรหมโลกได้ ย่อมจัดได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญ บุญจึงส่งเสริมให้มาเกิดในภพมนุษย์ อย่างน้อยบุญกุศลในอดีตชาติที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว อันได้แก่ศีลห้า ซึ่งพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบได้เข้าใจ ได้ปฏิบัติมาแล้ว เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามนุษยธรรม แปลว่าธรรมที่ทำคนให้เป็นมนุษย์ ซึ่งสามารถยังบุคคลให้มาเกิดเป็นเป็นมนุษย์ กล่าว รวมความกล่าวโดยย่อคือ คุณพ่อปฐมวีสกุล มาเกิดในโลกนี้ ก็เพราะอาศัยบุญกุศลส่วนปุเพกตปุญญตา ส่งเสริมอุปถัมภ์บำรุงให้ท่านมาเกิด ท่านมาอยู่บนโลกนี้ก็ตั้งตนไว้ชอบ ปฏิบัติตนดีตามหลักธรรมคำสอนในทางพระศาสนาเรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิ หมายถึงการประพฤติดีปฏิบัติชอบด้วยกาย วาจาใจของตน นำเอาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติตามโอกาส จึงได้สามารถบำเพ็ญมนุษยธรรม คือธรรมของมนุษย์ หรือหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ไว้ได้ถูกต้องและสมบูรณ์ ความเป็นมนุษย์หรือมนุษยธรรมของคุณพ่อปฐมวีสกุล ที่บำเพ็ญมานั้นมากมายหลายสถาน ถือว่าเป็นผู้ ตั้งอยู่ในฐานะความ ไม่ประมาท กุศลจิตคือการคิดที่เป็นกุศล กุศลกรรมคือการกระทำที่เป็นกุศล ที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งบัดนี้ เป็นไปตามใน บาลีที่อาตมภาพได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า อาทาสิเม อากาสิเม ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า เมื่อบุคคล มาหวนอนุสรณ์คำนึงถึงอุปการะคุณ ที่ท่านผู้มีพระคุณมีอุปการะแก่ตนแก่ตนในหนหลังแล้ว จึงบำเพ็ญเพิ่มให้ซึ่งทักษิณานุปทานนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยปกตินั้น การบำเพ็ญกุศลทักษิณา นี้ตามหลักติโลกุณฑสูตรนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้มีบุคคลห้าประเภทด้วยกันคือ อาทาสิเม ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา อากาสิเม ผู้นี้ได้กระทำสิ่งนี้แก่เรา ญาติเป็นญาติของเรา มิตตาเป็นมิตรของเรา สขาเป็นสหายของเรา บุคคลห้าประเภทนี้จึงจะบำเพ็ญกุศลให้แก่กันและกัน โดยปกติก็ได้ว่าท่านเหล่านี้เป็นบุพการีเป็นบุพการินีเป็นอุปชาเป็นอาจารย์เป็นญาติสนิทเป็นมิตรสหายนี้เป็นหลักอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่ท่านเจ้าภาพได้ตั้งใจบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ประการแรกทีเดียวเป็นการประกาศเกียรติคุณของท่านผู้ล่วงลับไป เพิ่มพูนเกียรติของท่าน ให้เกียรติแก่ท่าน ประการที่สองก็เพื่อจะอุทิศอานิสงส์ผลดีที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ ให้ท่านผู้ล่วงลับให้ได้รับอนุโมทนา ประการที่สามเป็นการสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์เริ่มต้นตั้งแต่อาตมาภาพ พระสวด พระอภิธรรม พระสวด มาติกาบังสกุล เป็นการให้กำลังพระสงฆ์ในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา การมาทำบุญกุศล บุญเป็นชื่อของความสุข การที่เราจะให้ทานบริจาควัตถุปัจจัยไทยธรรมก็ดี การจะรักษาศีลรักษากาย วาจาให้เรียบร้อยก็ดี การตั้งใจฟังพระสวดพระอภิธรรมก็ดีเป็นบุญทางนั้น และก็สามารถ อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้แก่ผู้วายชนให้ได้รับอนุโมทนา ผู้วายชนก็ได้บุญ เราเองก็ได้บุญ แต่หลักของการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนั้น จะต้องตั้งใจทำ ตั้งใจบำเพ็ญ ตั้งใจอุทิศ เริ่มตั้งแต่การบูชาพระรัตนตรัย ตั้งใจระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ซึ่งเป็นภาวนาอย่างอ่อน ต่อจากนั้นก็ตั้งใจสมาทานศีล เว้นจากข้อห้ามทั้งห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงประเวณี ไม่กล่าวคำเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย แม้จะรักษาไม่ได้นาน แต่ตั้งใจจริงๆ เพียงชั่วระยะหนึ่งก็ยังดี ยังเป็นอานิสงส์ที่จะอุทิศแก่ผู้วายชนได้ การตั้งใจรักษาศีลและการถวายทาน ซึ่งความจริงแล้ว ทาน เป็นส่วน ซึ่งซึ่งความจริงแล้ว ทานเป็นส่วนเบื้องต้น การถวายทานนั้นจะเป็นส่วนใดก็ตาม ต้องตัดความกังวล ความห่วง ความพอใจในส่วนนั้นๆ แล้วประจงจะถวาย ซึ่งมีโวหารว่าเคารพในทาน เพราะฉะนั้น ญาติโยมผู้บำเพ็ญกุศล ในวันนี้ พึงตั้งใจบำเพ็ญ พึงจงใจบำเพ็ญ บำเพ็ญด้วยความตั้งตนหนักแน่น จะได้เข้ากับหลักว่าทักษิณานุปทาน ในเวลาบำเพ็ญแล้ว ก็ประมวลกุศลทั้งสามนั้น อุทิศแก่ดวงวิญญาณของแต่ละท่าน ที่เราจะบำเพ็ญอุทิศส่งไปให้ เช่นในโอกาสนี้ตั้งใจอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ปฐมวีสกุล ผู้ที่ล่วงลับเพื่อให้ท่านได้รับอนุโมทนา เมื่อได้ตั้งใจอย่างนี้แล้ว หาก หากท่านมีฐานะที่จะรับได้ ก็คงจะได้อนุโมทนา และได้สุขสมบัติในสัมปรายภพนั้นๆ เมื่อประมวลกุศลที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสาธุชนในสมาคมนี้ ได้บำเพ็ญนั้น ให้เป็นไปตามในพระบาลีที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ในติโลกุณฑสูตรว่า อะยัญจะโขทักขินาทินา สังคัมหิสุปฏิทิตา ทักษิณาทานที่ท่านทั้งหลายได้ให้แล้วในพระสงฆ์นี้ ทีฆารตังหิตายสะฐานะโสอุปกัปปติ ย่อมจะสำเร็จแก่ดวงชีวีของผู้ที่เราปรารถนาจะให้นั้นโดยฐานะสิ้นกาลนาน โสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติธรรมความเป็นผู้รู้จักคุ้นเคยเคารพนับถือบูชา อันทั้งหลายอันท่านทั้งหลายได้ประกาศแล้วในสมาคมนี้เปตานังปูชาจักตาหุลาลา การบูชาพระคุณของท่านผู้ล่วงลับด้วยดอกไม้ธูปเทียนเป็นอามิสบูชา และด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเรียกว่าปฏิบัติบูชาเป็นอันท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว พระลันจะภิกขุนมนุปทินนัง กำลังของพระภิกษุสงฆ์ผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายได้เพิ่มให้แล้ว ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปกัง บุญมีประมาณไม่น้อยนับประมาณไม่ได้ เพราะอาศัยเจตนาเป็นหลัก ท่านจะพึงได้ประสบพบทั้งในปัจจุบันนี้และในภายหน้าโดยในที่ได้วิสัชนามา ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมภาพขอเชิญชวนคณะท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยสาธุสาธุชนทั้งหลาย จงได้สำรวมจิตอุทิศส่วนบุญที่ได้บำเพ็ญมาส่งไปให้แก่คุณพ่อปฐมวีสกุล และขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อปฐมวีสกุลผู้วายชน จงมารับรู้ รับทราบ แล้วอนุโมทนาส่วนบุญกุศลที่ทุกคนอุทิศไปให้ แล้วได้เสวยทิพยสถานตลอดกาลนานเทิน อาตมภาพ ได้แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ ครับขอบคุณท่าน พระครูสิริธนสาร หรือพระอาจารย์มหาสมบัติผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนีนาถเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับอาจารย์หทัยชนกนะครับ อาอาจารย์ มิ้นถวายกันเทศนะครับตอนนี้ก็ ทาง คณะปีพาทมอญ โรงเรียนสามโคกก็ได้เคลื่อนไปยังศาลาชำนสถานแล้วนะฮะเราเชิญอาจารย์มิ้นถวายกันเทศนะ ก็ บรรดาผู้ใหญ่มาให้กำลังใจนะครับอ่ะ
ส่งให้เผาเสร็จยัง
อ่
ส่งเผาเสร็จยัง
ะศพแรกเผาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะถือพานถวายทั้งพาน
เขาบอกว่าเดี๋ยวสองโมงค่อยขึ้นไปเพราะว่าอะไรยังไม่ให้ไม่ไม่เย็น
อ่ะ แต่เคลื่อนสองโมงเคลื่อนอ่ะ
มาเอามาใกล้ๆ
มาตรงนี้นะคุณแม่นะคุณแม่ทอน
ยกยกทั้งสองยกทั้งสอง
จับด้วยกันนะครับบันทึกภาพนะฮะ ตั้งใจเราจะได้กรวดน้ำนะครับอุทิศส่วนกุศล แต่คุณพ่อประถมวีสกุลหนึ่งชุดสามเณร ทุกรูปจับด้วยกันนะครับญาติผู้ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวพระคุณท่านพระครูสิรินสารจะเมตตาให้พรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลก โควินัสตุมาเตภวัต